วิถีสุภาพบุรุษ คัมภีร์รักสุภาพบุรุษพิชิตใจนางอุดช่องว่างในใจเธอ สำหรับท่านสุภาพบุรุษหลายคนนะฮะอาจจะรู้สึกว่าการจีบหญิงเนี่ยมันมีผลเสียเยอะเนาะอาจจะเสียหน้าเสียใจเสียเวลาเสียอะไรเยอะแยะไปหมดผมบอกเลยนะฮะว่าคุณคิดผิดอย่างมหันต์เลยเพราะจริงๆนั้นมันมีแต่ได้กับได้กับได้ ผมขอต่อเนื่องจากครั้งก่อนเลยนะครับที่กล่าวทิ้งไว้ว่าแล้วมันได้อะไรล่ะนะฮะเพราะผู้ชายหลายคนไม่เคยคิดจริงๆเลยครับว่าการจีบหญิงนั้นมันจะได้อะไรมันมีแต่เสียจริงไหมพวกเขาก็คิดแบบนี้กันนะครับพวกคนพวกนี้อย่างที่บอกครับเขาคิดผิดมหันต์เพราะแนวคิดที่ถูกต้องของ DJ นะครับต้องคิดอีกแบบครับ เขาต้องคิดว่าทุกครั้งที่เขากำลังจะเผชิญออกไปเจอสาวๆแต่ละคนเรียกว่าสวยแบบบาดใจ อย่างหนึ่งที่คุณเข้าไปนะครับถามจริงๆเลยถามจริงนะครับ คุณกลัวอะไรฮะคุณมีอะไรบ้างที่คุณจะเสียถามหน่อยว่าตอนนี้คุณมีเบอร์ของเธอหรือยัง คุณรู้จักเธอหรือยังครับถ้าคุณเข้าไปแล้วเธอปฏิเสธกลับมาคุณเสียอะไรครับคุณก็ไม่เสียอะไรครับ ถึงแม้คุณไม่ได้เบอร์มา คุณก็ยังไม่ได้เสียอะไรนี่จริงไหมเพราะว่าคุณก็แค่ไม่ได้เบอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ คุณยังเป็นคนเดิมทุกอย่างครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิมครับ เหมือนตอนก่อนเข้าไปขอเบอร์เดียเลย แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่จริง มันเสียดิเสียหน้าไงเสียใจด้วยนะครับเสียความมั่นใจด้วยเสียเซลล์นะฮะ ซึ่งคุณมองผิดแล้วครับ สิ่งจริงๆที่คุณกำลังได้ นั่นคือคุณกำลังได้ความกล้าครับ คุณกำลังได้อะไรนะครับ คุณกำลังได้ความกล้าครับ ความกล้าที่จะเข้าไปคุยกับสาวๆมันเหมือนเล่นเกมแล้วคุณกำลัง up level ของคุณอยู่หลอดความกล้าคุณจะเพิ่มขึ้นครับคุณจะได้ความแมนครับคุณจะได้ความแมนของคุณกลับมาคุณจะได้ความเป็นสุภาพบุรุษครับคุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรเมื่อโดนปฏิเสธคุณจะทำประโยชน์ให้กับตัวคุณเองได้โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลา ในการเดาว่าเขาชอบเธอหรือเปล่า เขาคนนั้นชอบคุณไหมนะครับอ่ะคุณได้พัฒนาทั้งความคิดการกระทำโดยสรุปนะครับคุณจะได้แต่ได้และก็ได้ประสบการณ์ในการจีบสาวและบทเรียนใหม่ที่ทำให้คุณกลายเป็นดอนฮวนในอนาคตไง งั้นคุณต้องมาลองคิดดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเธอให้เบอร์คุณล่ะคุณจะได้อะไรโอ้ มันช่างเป็นรางวัลที่งดงามและหอมหวานเหลือเกินจริงไหมครับงั้นการจีบหญิงนั้นถ้าลองคิดดูให้ดีๆแล้วคุณจะเห็นจริงๆเลยครับว่ามันมีแต่ได้กับได้กับได้ไม่มีเสียเลยอย่างนั้น คุณจะรออะไรอยู่แล้วล่ะครับ ออกไปลุยสิครับผมออกไปลุย แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าท่านสุภาพบุรุษบางคนก็บอกโอเคผมเข้าใจคอนเซปต์ผมเข้าใจแนวคิดผมเริ่มมีความกล้าโอเคผมจะไม่กลัวที่จะล้มเหลวแล้วผมก็จะคิดว่าผมไม่เสียอะไรผมจะได้กับได้กับได้จริงๆแต่ครับ แต่พอไปทำแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะปัญหานี้ ผมต้องแก้ยังไงอะบอกเลยครับ ผมมีคำตอบให้ครับ และมันอยู่ในคลิปหน้าครับผมงั้นตั้งใจติดตามกันให้ดีนะครับกดไลค์เพจวิถีสุภาพบุรุษและติดตามกันให้ดีครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ